สวัสดีครับผมเอก แอล ไอ ที นะฮะวันนี้พามาดูล้อแท้ๆนะครับจากค่าย Lenso ก็คือล้อ Lenso นะครับ ดี วัน เอฟ ซี ครับนี่ครับนะครับแต่กล้องมาดูนี่นะฮะ ดี วัน เอฟ ซี Project D ดี หนึ่ง เอฟ ซี ล้อแท้ๆจาก Lenso นะครับลูกค้าเห็นไหมครับนะชุดนี้ก็มีโปรโมชั่นแต่ผมบอกเลยวันนี้มารีวิวให้ดูว่านะครับมีขนาดเท่าไหร่นะสเปคหน้า เก้า ครึ่งนะครับหลัง สิบ ครึ่ง ห้ารูร้อยสี่ออฟเซ็ตยี่สิบสองออฟข้างหลังก็จะน้อยกว่านะครับนี่ออฟนี่เป็นล้อหน้านะครับพอดีลูกค้าซื้อสองวงเราก็จะทำการประกอบและจะส่งให้นะครับมาดูตรงนี้ครับตากล้องครับนะครับที่ล้อแท้เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ ฝาเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับเขียนว่า Lenso Project D แล้วก็ ดี วัน เอฟ ซี นะครับเขียนว่า Lenso Sport นะครับอ่า Performance นะครับ Series นะครับนี่เนี่ยจะเขียนแบบนี้นะครับถ้าเป็นล้อแท้ๆแล้วตัวนี้ สูสีเลยนะครับกับอ่า ดี วัน เอส เอฟ นะครับราคาถูกกว่านะครับแล้วมาดูข้างหลังครับมาดูข้างหลังครับนะครับนะครับเขียนตรงนี้เลย Lenso ก็จะผลิตในไทยครับ Made in Thailand นะครับนะตัวนี้เขาก็จะปั๊มตา Lenso ด้านหลังด้วยว่าเขียนว่า Lenso นะครับ ขอบ สิบแปด สิบแปด คูณก็คือขอบ สิบแปด คูณ เก้าจุดห้า ก็คือความกว้างนะกว้าง เก้าจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็จะมี อี ที บอกครับว่า offset เท่าไหร่นะตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะแต่กล้องเห็นไหมฮะ อี ที นะครับยี่สิบสองนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อสองวงเราก็แยกขายนะครับไปใส่รถคอกไม่คอกผมบอกเลยล้อสวยๆแบบนี้ครับ ราคามิตรภาพแน่นอนครับราคามิตรภาพแน่นอนวันนี้เราก็มาจับคู่กับยางครับ Kaizo นี่ใครยังไม่เคยเห็น Kaizo ครับนี่ Kaizo สองสี่ห้าสี่ห้าแปดยางดีครับลายไฟเห็นป่ะ ลายไฟแล้วเนื้อยางนี่ผมบอกเลยว่าดีมากมีมีริมกาดด้วย มีริมกาดด้วยไหมโอ้โหยางสวยครับชุดนี้เราก็จะใส่ กับตัวนี้แล้วก็จะแพ็คส่งต่างจังหวัดนะครับนะฝากไว้ด้วยครับนะ Lenso ดี วัน เอฟ ซี ถ้าเอก แอล ที นะครับต้องลาไปก่อนแล้ววันหน้ามาพบกับผมใหม่นะครับว่าจะมารีวิวอะไรสั้นๆอาจจะไม่ยาวนะครับอาจจะตัดต่อไม่ได้เก่งนะครับแต่ก็ทำให้ดูนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ